สวัสดีคอบอลทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคย กับทีเด็ดสเต็ป2ที่จะมาเจาะลึกฟุตบอลรายวัน ฟุตบอลคืนนี้มีเตะลีกละคู่ 2 คู่ เราจะโฟกัสเป็นที่ สเปนซุปเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศแอตเลติโกมาดริดพบบิลเบา คู่นี้ทีมใดชนะจะผ่านเข้ารอบไปเจอกับมาดริดถือว่าเป็นของแข็งเลยทีเดียว ที่เพิ่งเตะเมื่อคืนเอาชนะบาร์ซ่า3-2 ช่วงทดเวลา เกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆ มาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านตาหมี ไม่ใช่เกมง่ายของแอตมาดริดเนื่องจากพวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี โดย6เกมหลังสุดพวกเขาชนะเพียงแค่2นัด แถมเกมนี้จะไม่มีกิตมันตัวเก่งของทีมอีกด้วย ทางฝั่งบิเบา มีเกมรับที่เหนียวแน่น ที่แพ้ไป1นัดของเกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้ เรอัลมาดริด แบบหวุดหวิด บิเบาคงเน้นรายการนี้แบบถวายหัวแน่นอน เพราะพวกเขาคือแชมป์เก่าของรายการนี้ คู่นี้ดูแล้วคงเสมอ 1-1 ในเกมวัดใจใส่บิเบา มาต่อกันที่โคปาอิตาเลียน เอซีมิลานพบเจนัว ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เจ้าบ้านอย่างเอซีมิลาน เตรียมตัวเข้าวินได้อย่างแน่นอนเพราะผลงานกลับเข้าฝัก ด้วยการชนะมา3นัดซ้อน แถมเกมรุกก็ดุดัน ฝั่ง เจนัว ที่ผลงานย่ำแย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะนับตั้งแต่ปีที่แล้วพวกเขาไม่ชนะใครมา4นัดซ้อน แถมเป็นรายการบอลถ้วยน่าจะส่งสำรองบูบอกได้เลยว่าเสียเปรียบสุดๆ มั่นใจเกมนี้เอซีมิลานเข้าวินสบายๆด้วย3-0